โอเคครับ เดี๋ยวจะมาประกอบ ลูกปืนรังคลัช หรือ ที่เรียกเรียก ติดปาก ของช่างก็คือลูกปืนวันเวย์อ่า ก็คือมันหมุนได้ทางเดียว นะโอเค เพราะว่าบางคนถอดออกมาเนี่ย มันอาจจะหลุดออกมาก็ได้เพราะส่วนมากเนี่ยถ้าดึงออกมามันชอบหลุดอ่า ชอบหลุดอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ถอดทั้งชุดนะ บางคนดึงดึงดึงเฉพาะชามตัวนี้ออกมาเนี่ย ส่วนมากมันจะหลุดอ่ะถ้าดึงแต่ชาม ถ้าจะไม่ให้หลุดเลยต้องดึง ดึงก้อนดึงคล้ายก้อนเนี่ยที่มันจะอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องดึงมา ต้องดึงมาด้วยเลยมันถึงจะไม่หลุดนะโอเค ถ้ามันหลุดแล้วเราจะมาประกอบกันโอเค อันดับแรกนะครับ แหวน ใส่ไปเลย แหวน อันดับที่สองนะครับ พลาสติกตัวนี้ ผมจะเอา ตัวนี้ขึ้นนะครับ สปริง มันจะอยู่ตรงนี้นะครับสปริงเนี่ย แล้วมันจะมาดัน จะมาดันกับตรงนี้ อ่า โอเคสำหรับผม เอาแบบง่ายๆเลย ผมจะ ป้ายจาระบีนิดหน่อย แล้วก็มาใส่ไว้ อืม เพื่อความรวดเร็วครับ งั้นถ้ามันกระเด้งออกนี่ หายากครับมันชิ้นเล็ก ใส่ไว้เงี้ย แล้วก็เอาเล็บจิก เอาเล็บจิกดัน ปั๊บนั่นเข้าไปแล้วครับ ต่อมาก็รูที่สอง จิ้มจาระบี นิดนึงนี่ แย่เข้าไปเลยเล็บจิกอีก ปั๊บเข้าแล้วครับ ต่อไปอันที่สาม แล้วก็มือ มือแย่ ดัน ปั๊บ มา จากนั้นก็กดเข้าเลย ทีนี้ ลูกปืนตัวนี้ งาน ถ้าถ้าส่วนมากเนี่ย มันจะกลิ้งไปกลิ้งมา เดี๋ยวผมจะเอาจระบีป้ายหน่อยหนึ่ง ที่จริงมันก็ ไม่สมควรใช้หรอกครับจระบี แต่ว่า ใส่ไปให้ครบสามลูกก่อนนะครับ ใส่เข้าร่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ไม่ใส่จระบี มันก็จะหล่น ใส่เข้าไปในช่องนี้ครับ ช่องนี้ เดี๋ยวผม ต้องหาตัวช่วยก่อน ทาจระบีนิดนึง ไม่ต้องทาเยอะ เพื่อไม่ให้มันหล่นหนี ทานิดนึง แล้วก็อันที่สาม นะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม งานเหลือสุดท้าย นี่นะครับ บูทมัน ใส่เข้าไปตรงกลางนี้ แกร็บนานแล้วก็ลองหมุนดู มันต้องหมุนในทางเดียวนะครับ อืม โอเค สำหรับใครที่ถอดออกมาแล้วมันหลุดออกมานะครับ มีแค่นี้แหละครับ